สวัสดีค่ะ ตัวต่อนภัสรดาโคตรอาสาค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะวันนี้
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากวันนี้รอบออดิชั่น แต่ตัวต่อก็ทำให้เต็มที่อะค่ะ ก็เตรียมตัวมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เกือบสองปีแล้วที่อยากจะมาทิฟฟานี่แต่ปีนี้ก็ได้มาเป็นเป็นครั้งแรกค่ะ ก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
กินข้าวมาอิ่มหรือยัง
อิ่มค่ะ อิ่มมากไม่เป็นลมค่ะ
ไม่เป็นลมแล้วนะ อ่า มีอะไรอยากโปรโมทไหมครับ ในในช่องทางโซเชียล
ได้เลยค่ะ สิ่งที่ตัวต่ออยากจะโปรโมทมากที่สุดก็คือการใช้ภาษามือนี่แหละค่ะตัวต่ออยากให้ทุกคนสามารถสื่อสารภาษามือได้ เหมือนกับที่ตัวต่อทำอยู่เป็นประจำคุยกันภาษามือ สามารถเข้าไปดูเอ่อภาษามือคำศัพท์ต่างๆ ได้ที่ช่องของตัวต่อเลยนะคะ mini lego underscore นนจุดเคหรือจะพิมพ์ง่ายๆเลยค่ะ ตัวต่อภาษามือก็เจอแล้วค่ะอะไรแล้ว
สวัสดีภาษามือ
อ่าสวัสดีภาษามือแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่ตัวต่ออยากเสนอมากที่สุดก็คือคำว่าขอโทษค่ะ อันนี้คือคำว่าขอโทษ เพราะตัวต่อมองว่าส่วนใหญ่คนในสังคมไม่ไม่ค่อยพูดคำนี้กัน ถ้าเราไม่อยากพูดไม่อยากขอโทษใคร ก็ทำมือแบบนี้ก็ได้ค่ะ ขอโทษ ไม่เป็นไรแค่นี้เองค่ะ